สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Demo Podcast การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับแนวความคิดนะครับ แล้วก็ประวัติของอาจารย์ปวิน ชัชวาลพงศ์พันธ์กันนะครับ ว่าเขาเนี่ยมีแนวความคิดในการเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยอย่างไรนะครับ ข้อเรียกร้องที่เขาเรียกร้องเนี่ยมีผลกระทบต่อประเทศไทยและสังคมไทยยังไงบ้าง มุมมองในด้านของสถาบันพระมหากษัตริย์ของอาจารย์ปวินเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Demo Podcast การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนครับ อาจารย์ปวินนะครับก็เป็นนักวิชาการนะครับท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากนะครับในหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็มีการเปิดกลุ่ม รอยัลลิสต์มาเก็ตเพลส นะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างดูเดือดเผ็ดมันนะครับเรียกว่าที่ที่รวมตัวของผู้คนที่สนใจในตัวกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับผมมาตรานี้นะครับสร้างผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอย่างมากเลยนะครับและถูกองคาพยพของผู้ที่มีผลประโยชน์ระหว่างตนกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยใช้มาตรานี้คอยกลั่นแกล้งนะครับผู้ที่มีความคิดความเห็นต่างอย่างรุนแรงนะครับถูกขู่ฆ่าถูกจับกุมถูกขังคุกแล้วก็อีกหลายอย่างนะครับเช่นคดีอากงหรือคดีคุณสมยศนะครับผมที่ถูกกลั่นแกล้งจากผู้มีอำนาจในการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ทั้งๆสถาบันกษัตริย์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้สั่งการเพียงคนเดียว แต่องคาพยพเนี่ยก็คอยพยายามนะครับทำเกินกว่าเหตุไปด้วยนะครับเรามาเข้าเนื้อหากันเลยเนาะ สำหรับอาจารย์ปวินเนี่ยเกิดเมื่อวันที่สี่นะครับมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับที่กรุงเทพจบการศึกษาเนี่ยจากมัธยมศึกษานะครับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยในระดับปริญญาตรีนะครับจบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับคณะรัฐศาสตร์ระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับที่มหาวิทยาลัยลอนดอนนะครับผม อาจารย์ปวินเนี่ยเริ่มทำงานครั้งแรกนะครับในฐานะสื่อมวลชนนะครับของจสร้อยนะครับเป็นสื่อมวลชนประจำทำเนียบของรัฐบาลนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ลาออกนะครับและสอบรับราชการที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อสอบได้เนี่ยก็เข้าสังกัดกรมเอเชียตะวันออกนะครับตามคำชวนของอธิบดีดอนปรมาวินัยนะครับอาจารย์ปวินเนี่ยนะครับก็เลือกอยู่หน่วยประเทศญี่ปุ่นนะครับจากนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับก็ลาออกจากราชการนะครับไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรนะครับในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับผมต่อมาครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ทางอาจารย์ปวินเนี่ยก็ได้กลับที่มาที่ไทยนะครับแล้วก็ทำงานที่กระทรวงต่างประเทศต่อเลยนะครับ ก่อนที่จะย้ายนะครับไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์หลังจากลาออกจากราชการเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ปวินเนี่ยนะครับก็มาเป็นนักวิชาการแล้วก็นักประวัติศาสตร์นะครับ ปัจจุบันนะครับอาจารย์ปวินนะครับก็เป็นอาจารย์ที่ศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษานะครับประจำมหาวิทยาลัยเกียวโตอาจารย์ปวินนะครับก็เป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะครับสำหรับในการรณรงค์นะครับให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็เรียกร้องให้แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับโดยมองว่าการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยอ่อนแอลงนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือในการใช้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของฝั่งอนุรักษ์นิยมนะครับแล้วทำไมอาจารย์ปวินเนี่ยถึงได้ถูกออกหมายจับล่ะครับเพราะว่าอาจารย์ปวินเนี่ยได้ไปเป็นวิทยากรนะครับในหัวข้อสถาบันกษัตริย์การเมืองไทยนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับที่สหรัฐอเมริกาซึ่งต่อมานะครับก็ถูกออกหมายจับนะครับในฐานขัดคำสั่งนะครับคณะรักษาความสงบแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ โดยเนื้อหาของการสัมมนานะครับเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีใจความว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับมีความกระเฮี้ยนกระหือรือเกี่ยวกับขบวนการในการล้มล้างอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งๆที่ขบวนการนั้นเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะครับซึ่งอาจารย์ปวินก็ยังบอกว่าคนไทยนะครับหลายๆคนเนี่ยมีความเป็น hyper royalism นะครับที่จะรับเรื่องราวนะครับของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับแล้วรู้สึกความปลาบปลื้มแล้วมีความ romance นะครับที่คนไทยเนี่ยน้ำหูน้ำตาไหลออกมาได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ บ้านไฟไหม้นะครับทั้งหลังนะครับ แต่ว่ารูปพระบรมเนี่ยยังอยู่โอ้โหนะครับออกข่าวใหญ่โตครับว่ารูปพระบรมไฟไม่ไหม้คนไทยหลายๆกลุ่มก็ร้องไห้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่คนที่รักนะครับ แล้วก็คนที่นับถือ กษัตริย์นะครับก็คิดว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คนไทยเนี่ยจะต้องกราบไหว้บูชาหรือว่า พระมหากษัตริย์เนี่ย มีความหรือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยรักษาเอกราชนะครับของประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ผืนแผ่นดินนี้นะครับเป็น ของพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนก็เป็นคน ที่จ่ายภาษีนะครับ ประชาชนก็ออกร่วมรบกับพระมหากษัตริย์นะครับประชาชนก็ออกไปป้องกันบ้านเมืองด้วยกันกับพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งจากที่เราได้ฟังไปแล้วเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมพฤติกรรมหนึ่งนะครับของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับที่จะมีความแบบเกิดความกระเฮี้ยนกระหือรือและความวิตกกังวลที่อาจจะมาจากผลกระทบที่พระมหากษัตริย์เนี่ย อ่อนค่าลงอ่าทั้งสองตัวอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับในพฤติกรรมของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับเกิดจากความกระเฮี้ยนกระหือรือและความวิตกกังวลที่อาจจะมาจากผลประโยชน์ที่เกิดจากพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งอาจารย์ปวินเนี่ยนะครับยังแบ่งกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งนะครับคือคนที่มีความรักสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอย่างมากเลย นะครับรักโดยไม่มีข้อมูลอะไรนะครับถูกเชื่อให้รักมาโดยตลอดนะครับ ถูกยึดโยงยัดเยียดข้อมูลตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ การที่เราเนี่ยต้องดูข่าวในพระราชสำนักนะครับ เวลาสองทุ่มทุกๆวันนะครับ กลุ่มคนพวกนี้ก็จะมีการแบบนั่งดูนะครับแล้วก็เชื่อนะครับโดยที่ไม่มีข้อมูลต่างๆเนี่ยคอยสนับสนุนนะครับผม กลุ่มที่สองล่ะกลุ่มที่สองคืออะไรกลุ่มที่สองก็คือผู้คนนะครับที่มีข้อมูลนะครับแต่ก็ยังที่จะเชื่อต่อไปนะครับ เป็นคนที่รู้ทั้งรู้นะครับแต่ก็ ต้องทำตามนะครับเพื่อผลประโยชน์นะครับที่ตนเองเนี่ยพึงจะได้รับไม่ว่าจะเป็น กลุ่มองค์กรนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะราชการหรือเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจนะครับก็ จำเป็นที่จะต้องยึดโยงโหนสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้แล้วก็ทั้งสองกลุ่มนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนที่รู้และไม่รู้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับ พระมหากษัตริย์องค์ก่อนนะครับหรือว่ารัชกาลที่เก้านะครับได้มีการถูกยอมรับนะครับในด้านความสำเร็จนะครับหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีด้านการถ่ายภาพ ด้านกีฬาด้านภาษาและวัฒนธรรม ด้านเกษตรและก็ชลประทานนะครับสิ่งพวกนี้นะครับถูกใช้ออกมาเป็น propaganda นะครับของฝั่งอนุรักษ์นิยมซึ่งเนี่ยนะครับก็สิ่งสิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการสัมมนาครั้งนั้นด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าสนุกมากมาต่อมานะครับเรื่องที่อาจารย์ปวินเนี่ยพูดอีกนะครับก็เป็นแนวคิดของเขานะครับก็เป็นเกี่ยวกับ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็ยังเป็นเครื่องมือในการโหนโหนในที่นี้หมายถึง การดึง สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลงมาเล่นการเมืองไทยนะครับอย่างตรงไปตรงมานะครับผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นองคาพยพนะครับของพระมหากษัตริย์นะครับในเครือต่างๆนะครับว่าจะเป็นทางกองทัพเอง ทางหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ทางเอกชนแล้วก็มูลนิธิต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายอนุรักษ์นิยมของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยอาจารย์ปวินนะครับนักวิชาการนะครับที่น่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับอย่าลืม ทุกๆคนนะครับไปติดตามที่เพจ รอยัลลิสต์มาเก็ตเพลส นะครับใน Facebook สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์ปวินเนี่ยก็มีแนวคิดนะครับที่ น่าสนใจมากๆเลยนะครับในเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับและพฤติกรรมนะครับของกลุ่มคนที่อนุรักษ์นิยมนะครับผมอาจารย์ปวินก็อธิบายได้น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าติดตามด้วยครับอาจารย์ปวินก็ได้พูดเปรยๆในสัมมนาครั้งนั้นนะครับเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการเมืองไทยหลังยุคในหลวงภูมิพลนะครับก็น่าจะเป็น อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมยังคอยติดตามอยู่นะครับว่าจะมีอะไรให้น่าขบคิดแล้วก็มีแนวความคิดที่หลากหลายนะครับอยากให้ทางอาจารย์ปวินเนี่ย ตีแผ่เรื่องนี้ออกมาให้ฟังกันหน่อยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Demo Podcast ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมอ๋อง Demo Podcast นะครับขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ